ครับทางวัดเพิ่นกำลังก่อสร้างองค์พระนะครับ อันนี้เรามาถึงยอดภูแล้วนะครับ กำลังสร้างองค์พระแล้วก็ อ่า จะเรียกว่าอะไรเนาะนี่มณฑปเนาะครับมณฑปนะครับ เจดีย์นะครับ ครับเรามายืนอยู่ตรงจุดที่เพิ่นสร้าง วิหารนะครับ หรือมณฑปนะครับ ถ่ายลงไปจะเห็นวิวประมาณนี้เลยนะครับ สวยๆนะครับ อ่า นี่ครับ ตรงมณฑปนี่เพิ่นประดิษฐาน เหมือนจะเป็นองค์เทพนะครับ ครับขึ้นมามณฑปเพิ่นประดิษฐานเสด็จปู่ พันตา ราชาเทพนะครับทุกท่าน จากเสด็จปู่เทพนะครับ ก็จะมี ก็จะมี อ่า พระใหญ่นะครับผม พระ พระใหญ่นะครับ ครับเราจะพาชมบันไดว่าเพิ่น เดินลงไป ย่างลงไปนะครับ ไปทะลุตรงไหนนะครับ ครับเป็นบันไดทางลงไปจอดรถที่จอดรถนะครับ ครับเรามาถ่ายอีกมุมหนึ่งของของวัดนะครับ จะเป็นทางบันไดขึ้นไปตรงพระใหญ่นะครับ เป็นวัดที่ตั้งบนภูเขาที่เป็นหินนะครับ ครับถึงวัด ภูนกเต็นนี่นะครับ จะมีปู่พันตาราชาเทพ ปู่พรหมมหาเวท ปู่พุทธชินราช เสด็จย่าศรีจันทร์นะครับ เทพ ทุกพระองค์ขอบารมีบุญเก่าบุญใหม่ของข้าพเจ้าทุกภพ ทุกชาติทุกภพบาปกรรมอันใดบาปกรรมอันใดที่ข้าพเจ้าเคยทำไว้ที่ระลึกได้ก็ดีระลึกไม่ได้ก็ดีขอบุญกุศลและบารมีในครั้งนี้ จงลบล้างบาปกรรมออกไปให้หมดพร อันใดอันประเสริฐพรอันใดอันล้ำเลิศ แห่งบารมีจงบังเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้าด้วยเทอญ ครับทางวัดเป็นกำลังก่อสร้างองค์พระนะครับ อันนี้เข้ามาถึงยอดภูแล้วนะครับ กำลังสร้างองค์พระแล้วก็ จะเรียกว่าอะไรเนาะนี่มณฑปเนาะครับมณฑปนะครับ เจดีย์นะครับ ครับเฮามายืนอยู่ตรงจุดที่เพิ่นสร้าง วิหารนะครับหรือมณฑปนะครับ ถ่ายลงไปจะเห็นวิวประมาณนี้เลยนะครับ สวยๆนะครับ อ่า นี่ครับตรงมณฑปนี่เพิ่นประดิษฐาน เหมือนจะเป็นองค์เทพนะครับ ครับขึ้นมามณฑปเพิ่นประดิษฐานเสด็จปู่ พันตา ราชาเทพนะครับทุกท่าน จากเสด็จปู่เทพนะครับ ก็จะมี ก็จะมีพระใหญ่นะครับผม พระพระใหญ่นะครับ ครับเราจะพาชมบันไดว่าเพิ่น เดินลงไป ย่างลงไปนะครับไปทะลุตรงไหนนะครับ ครับเป็นบันไดทางลงไปจอดรถที่จอดรถนะครับ ครับเรามาถ่ายอีกมุมหนึ่งของของวัดนะครับ จะเป็นทางบันไดขึ้นไปตรงพระใหญ่นะครับ เป็นวัดที่ตั้งบนภูเขาที่เป็นหินนะครับ ครับถึงวัด ภูนกเต็นนี่นะครับ จะมีปู่พันตาราชาเทพ ปู่พรหมมหาเวท ปู่พุทธชินราช เสด็จย่าศรีจันทร์นะครับ เทพ ทุกพระองค์ขอบารมีบุญเก่าบุญใหม่ของข้าพเจ้าทุกภพ ทุกชาติทุกภพบาปกันอันใด บาปกรรมอันใดที่ข้าพเจ้าเคยทำไว้ที่ระลึกได้ก็ดีระลึกไม่ได้ก็ดีขอบุญกุศลและบารมีในครั้งนี้ จงลบล้างบาปกรรมออกไปให้หมด พร อันใดอันประเสริฐพรอันใดอันล้ำเลิศ แห่งบารมีจงบังเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้าด้วยเทอญ